ก็สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็ยินดีต้อนรับสู่รายการ เเกะตัวอย่างของหมาแกะหนังเหมือนเดิมนะครับ อันนี้จะเป็นรายการที่ผมอัดสดๆ แต่ว่าอัดในเพจ เหมือนเดิมนะ แต่ว่า อันนี้จะเป็นเเกะตัวอย่างของเรื่องพี่นาค 4 เป็นหนังภาคที่ 4 ของแฟรนไชส์พี่นาคของค่าย ไฟฟ์ สตาร์ ที่มาไกลมากๆนะครับ ก็ไม่คิดว่ามันจะมาไกลถึง ภาค 4 เหมือนกัน ตั้งแต่ตอนแรก ภาคแรกก็ห้ามบวช ภาค 2 ก็ห้ามศึก แล้วก็ภาค 3 ก็ห้ามลักขโมย ภาค 4 จะเป็นอะไรก็ต้องรอดูนะครับ แต่ว่า เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งที่เพิ่งปล่อยมาแบบสดๆร้อนๆเลย ก็เดี๋ยวไปพูดกันเลย อาจจะมีสปอยถ้าเดาถูกนะครับ ก็เรื่องนี้ เหมือนจะได้แรงบันดาลใจมาจาก ผีตาโขน แล้วก็หยิบมาใช้กับเรื่องราวของพี่นาคนะครับ ก็ภาคนี้ก็ดูเหมือนจะคำว่าห้ามเนี่ย ถ้าให้เดาก็จากตัวอย่างที่พูดมาก็เหมือนกับ ห้ามผิดคำสัญญาหรือเปล่า อันนี้ยังไม่แน่ใจนะ แต่ว่าน่าจะเป็นเหมือนกับข้อคิดของภาคนี้หรือเปล่านะ อันนี้ผมเดาเองนะ ก็ในเรื่องนี้คือ ตัวละครของโทมิจุนเนี่ยก็ เหมือนกับตามเนื้อเรื่องก็คือเหมือนเขาจะได้กลับไปที่ บ้าน เกิดในวัยเยาว์เพื่อช่วยบูรณะโบสถ์เก่าแก่ของวัดประจำชุมชน ซึ่งก็ยังมีบอลลูนแล้วก็เฟิร์สติดตามไปเหมือนเดิมนะครับ ก็ มันก็มีเหมือนกับผีตนหนึ่งที่ผีพี่นาคตนหนึ่งที่อยู่ภายใต้หน้ากากสยองนี่แหละ ก็ มุ่งหน้ามาที่คุณโทมินจุน อันนี้ก็น่าสงสัยอยู่ว่าที่แล้วก็ต้องไปรอดูในตัวอย่างต่อไปว่าเป็นใครนะครับ ส่วนตัวละครนี้มาจากภาคที่แล้วครับ ตัวละครนี้เนี่ย ถ้าจำกันได้เป็นตัวละครของที่ชื่อว่าตีชายลึกลับที่ปรากฏให้คุณโทเห็นอยู่บ่อยๆ ตั้งแต่เหตุการณ์ในพี่นาค3และที่โผล่มาแบบว่าแบบ เหมือนจะเป็นพญานาคหรือเปล่า อันนี้ยังไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าต้องรอดูในหนังเต็ม แต่ว่าถ้าจะไม่ผิดในตอนจบภาค3เนี่ย เป็นตัวละครนี้แหละที่เดินลงน้ำแม่น้ำโขง ผมก็ติดใจอยู่อย่างหนึ่งนะ อันนี้ขออนุญาตพูดนะครับ คือมันถ้าสมมุติมันจะดีกว่านี้ ถ้าสมมุติคุณไปแอตแลนติสนะ แอตแลนติสในแม่น้ำโขง อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะ เนี่ยอย่างที่เห็นครับ ก็ผมรู้สึกว่าเรื่องนี้ มันแอบไอเดียคล้ายๆเรื่อง ผีตามคนน่ะ ถ้าสมมติใครจำได้ผีตามคนก็คือหนังสั้นของ จากทาง Apple TV ที่ได้แรงบันดาลใจมาจากประเพณีจริงๆ แล้วก็เหมือนกับ เล่าเรื่องราวของคนที่ไปปล้นหน้ากากมา แล้วเหมือนกับมีหน้ากากผีสิงอยู่อะ ถ้าสมมติใครจำกันได้ที่ถ่ายด้วย กล้อง iPhone 13 Pro ทั้งเรื่องนะครับ แล้วก็มีผู้กำกับอย่าง คุณโอภาคภูมิวงภูมิ ที่ทำชัตเตอร์กดติดวิญญาณเป็นคนกำกับนะ แต่นั้นเป็นหนังสั้นอ่ะ อันนี้อาจจะ หยิบส่วนนั้นอะมาขยายมาเป็นหนังยาวก็ได้ครับ อาจจะเป็นไปได้ที่แบบเฮ้ยหน้ากากนี้มันเป็นหน้ากากเดียวกันก็ได้ อันนี้เป็นไปได้นะ แต่ว่าผมว่าไม่น่าใช่ แล้วก็ผีพี่นาคตัวเนี้ย เราได้เห็นการใส่ชุด ที่ชุดเหมือนชุดบวชเหมือนเดิมอะ ชุดนาคเหมือนเดิม ก็ คำถามที่สงสัยคือใครอยู่ภายใต้หน้ากาก ใครจะมารับบทเป็น ผีพี่นาคคนใหม่ อันนี้ยังไม่แน่ใจนะครับ ก็ ตัวละครใหม่ที่เราเห็นก็คือตัวละครของน็อตก็ เป็นตัวละครที่ยังไม่แน่ใจว่า มาจากไหน แต่ว่าน่าจะตามโทมินจุนมาครับ ส่วนอีก2ตัวละครใหม่ก็คือโบนัส แล้วก็แพรรี่ อันนี้ก็มี ทางฝั่งซ้ายเป็นกระเทยตัวจี๊ดในหมู่บ้าน ส่วนฝั่งขวาก็คือโบนัสที่เป็นแบบเด็กหญิงที่แบบออกแนวเนิร์ดๆอะตามพล็อตเรื่องที่ว่ามานะ แล้วก็ฉากสยองในภาคนี้ก็เหมือนกับ จะ อัปเกรดเลเวลหรือเปล่าอันนี้ก็ยังไม่แน่ใจแต่ว่า ก็ต้องเอาใจช่วยตัวละครจากฉากนี้ที่เหมือนกับโดน จับขาแล้วห้อย ใกล้ๆกับ พัดลมที่กำลังหมุนอยู่ แล้วก็อาจจะตัดคอเขาก็ได้ แล้วก็ อาจจะต้องมีการอโหสิกรรมเหมือนเดิมครับ ตอนจบทุกภาคเป็น สูตรหนังพี่นาคทุกภาคไปซะแล้ว ที่แบบเอ้ยมันจะต้อง ให้อภัยในตอนจบนะแล้วก็ประมาณนี้เลยครับ อันนี้เป็น teaser จะเรียกว่าตัวอย่างแรกก็ไปเซิง เรียกว่า teaser แล้วกัน teaser แรกของพี่นาค 4 นะครับ ก็เป็นหนังอีกเรื่องหนึ่งที่มีภาคต่อยาวมาถึงภาคที่ 4 แล้วก็อย่าลืมไปดูกันเยอะๆนะครับ ก็ อาจจะมี spoil ถ้าเดาถูก แล้วถ้าสมมติผมเดาถูกเกินไปก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ พี่นาค 4 22 กุมภาพันธ์นี้ในโรงภาพยนตร์ครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดติดตามช่องและเพจหมาแกะหนังด้วยครับ